ด้วยวันนี้อยู่กับ เกม Among Us นะฮะ พูดผิด Among Us วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us กันนะฮะ เขียนชื่อใหม่ก่อน โอเคฮะ ท่านผู้ชมผมโปรชุดนะฮะผมพูด โอเคผมเล่นห้องนี้แหละ โอเคครับเข้ามาละนี่ไงผมโปรชุด เนี่ยดูได้เลย นี่มีทุกอย่าง อ่า นี่มีทุกอย่างท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ผมไม่ได้เติมเลยนะขี้เกียจเสียตังค์ เห็นไหมมีทุกอย่าง นี่ครับ ถ้าเดิดได้ยินไอ้พวกได้ยินเสียงพูดเนี่ยมันไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าผมอยู่ บ้านข้างๆนะไม่เป็นไรแล้วเนาะ โอเคผมไม่ได้เป็น impostor นะ โอเค โอเคห้องนี้ ทำงานเลย ปืบปืบปืบเฮ้ยเฮ้ยไอเหลืองไอเหลือง ไอเหลืองแปลกๆครับมันเดินเข้ามา ไอขาวมันมุดท่อครับท่านผู้ชม ขาวครับขาวครับ ขาวขาวขาว กดปุ่มเร็ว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  เย้ฆาตกรออกจากแมป ชนะพี่ผมไม่เล่นแบบนี้ดีกว่า ผมจะไปเล่นแมปอื่นเพราะว่าแมปนี้มันจบเร็วเกินไปนะ โอ้ย แมปไม่มีเลยอะท่านผู้ชมโอเค โอเคมาละ คือเข้ามาคือมันจะเริ่มเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคเลย ผมจะเป็นเอเลี่ยนนะท่านผู้ชม ผมจะเป็นเอเลี่ยน นี่ผมจะเป็นเอเลี่ยน เอเลี่ยนครับเอ้าไม่ทัน โทษทีนะท่านผู้ชม โอเคอ่ะเอ้ยผมไม่ได้เป็นวอเตอร์ โหแล้วดูมันปรับไฟครับท่านผู้ชมอย่างน้อยอะบอกเลย ไม่น้อยหรอกมันก็ใหญ่อยู่นะท่านผู้ชม อันนี้ผมออกจะพูดเยอะ หน่อยนะ ท่านผู้ชม เพราะว่าที่คลิปที่ผ่านมาผมไม่ได้พูดเยอะเลยนะ ก็เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ค่อยชอบพูด เข้าใจไหมครับท่านผู้ชม มันจะสงสัยผมแน่เพราะว่าผมไม่ทำอ่ะ โหเกินนะ อ้าว โอ้โห เราไม่ทำก็เลยแพ้นะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เล่นเครื่องผมนะผมไม่ได้เล่นใครไม่ต้องสงสัยว่าทำไมจอผมมันแตกนะเพราะว่าผมทำหล่นตอนเช้า เมื่อวานก็อีกหนึ่งทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซอมบี้ โอเคครับเราจะเล่นแบบอื่นกันนะครับท่านผู้ชม ขอเปลี่ยนที่นะเดินไปที่อื่นมันจะได้ยินเสียงฟู่ๆหน่อยนะ เสียงเหมือนพัดลมมาฮะท่านผู้ชม โอเค ผม มาตรงนอนละ ไม่มีแมปเลยฮะท่านผู้ชม ผมเอาแมปนี้ชอบแมปที่หนึ่ง โอเค เราสามคนนี่แหละฮะ โอเคเราเป็นเอเลี่ยนนะท่านผู้ชม เราจะกินทุกคนที่ขวางหน้าเรานะ มาแล้วอีกคนมาอีกคน เจ๋งเป้ง ผมตอนนี้ผมต้องหนีนะระวังเสียงฟู่ๆด้วยเพราะว่าน้องผมมาใกล้นะผมก็เลยต้องหนี
ไปแล้วมันก็โทรว่าโทรมาหาไอ้น้องไอ้น้องว่าเห็นมี
อ้าวออกไปเหลือตั้งแค่เจ็ดคน ถ้าเป็นผมผมเริ่มไปตั้งนานแล้ว
เออมัน
เชื่อผมไหม
โทรมาหาไอ้น้องแล้ว ว่าคนตาบรรลุว่าว่า
โอเคครับคุณได้ยินเสียงสปอยผมจิอะไรไหมครับ
เขาเรียบร้อยแล้วเอารายชื่อเขามาหมด
<laughs> มาคือเสียง
แล้วเขาก็ว่าอะไรน้อง
ไปก่อนนะฮะ โอเคเราไปทำ quest นะฮะ
แล้วอันเดียวกันแล้ว
เฮ้ยผมผมจะเก็บ quest นี้ไว้ให้สุดท้าย
ก็ทำมาชื่อ
เฮ้ยมานี่มานี่เพื่อนเพื่อนมานี่เพื่อน
เอาแค่นี้เอา
มานี่มานี่มานี่
คนแค่นี้คนมีหลายแค่นี้
มานี่ มานี่
ไปเอาทำไม
เออ นายเป็นหรือเปล่าทำไมนายมาปิดประตูเรา
มีหลาย
ผมต้องรีบไปทำออกซิเจนละ อ้าวฆาตกรออกซะงั้นอ่ะ โอเค มันก็
มันซาไปวะ
ผมหาห้องที่เล่น เร็วง่ายเกินไปแล้ว
ว่ามันได้เรื่องประกันนี้
กูเอาอันนี้ดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่าครับท่านผู้ชม
ตอนนี้น้อยกับ
โอเคครับเสียงมันหายไปเพราะน้องผมหยิบไปแล้วนะ ผมรอเออเฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จวะ
อีนงก็ชาวเว้าก็เล็กลูกค้าอีนง
เดี๋ยวอีกไม่นานจะมีคลิป รีวิวเจ้า ตัว เอ่อผมไม่อยากพูดเลยเพราะว่ามันน่ารำคาญมาก มันชื่อว่าป๊อปคอร์นนะฮะ มันเป็นป๊อปคอร์น
ไปอย่างเนี้ยมึงทำได้มึงก็แบ่งให้
โอเคครับผมจบคลิปแค่นี้แหละ bye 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 bye.